เจ็ดคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ เกี่ยวกับสุขภาพของคุณมีอะไรไปดูกันครับ ข้อหนึ่งนะครับ ถั่วอะไรที่กินง่ายราคาดีมีประโยชน์กับร่างกายมากที่สุดนะครับ คำตอบก็คือถั่วเหลืองนั่นเองนะครับ ถั่วเหลืองคุณอาจจะกินโดยตรงก็ได้นะครับ เช่น กินถั่วเหลืองเลย หรือว่าบางทีก็กินน้ำเต้าหู้ หรือกินเต้าหวยก็ได้นะครับ หรือกินผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ข้อสองนะครับ การออกกำลังกายที่ดีที่สุดคืออะไรก็คือการเดินนั่นเองนะครับ ได้ทุกวัยนะครับ แล้วก็ได้ทุกโรคด้วยนะครับ เดินเบาๆนะครับ ไม่เสียตังค์เยอะด้วยนะครับ แล้วก็ได้ชมบรรยากาศต่างๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยครับ ข้อสามนะครับ สิ่งที่เป็นตัวช่วยป้องกันเนี่ย ไม่ให้สมองเสื่อมนะครับ ไม่เป็นอัลไซเมอร์ ให้เป็นความจำดีๆเลย อยู่ไปจนแก่ๆ และยังปิ๊งยังจำได้นะครับ นั่นก็คือกิจกรรมฝึกสมองนั่นเอง เช่นอะไรล่ะ เช่นเล่นเกมต่างๆนะครับ เล่นไพ่ก็ได้นะครับ ฝึกสมองบ่อยๆครับ จะไม่ทำให้สมองเสื่อมครับ ข้อสี่นะครับ วิธีป้องกันไข้หวัดโรคหวัดที่ดีที่สุดนะครับ จริงๆแล้วมีหลายวิธี แต่วิธีนี้นะเป็นวิธีตั้งต้นเลย นั่นก็คือการล้างมือนั่นเองนะครับ ถ้าคุณล้างมือบ่อยๆเนี่ย โรคอะไรก็จะเข้ามายากนะครับ เพราะว่าเชื้อโรคส่วนใหญ่จะอยู่ตามเล็บตามมือของเรานั่นเองครับ ข้อห้านะครับ ผักที่เขาไปวิจัยมานะครับ หรือว่าเขาทำการทดลองมาแล้วว่าผักชนิดนี้ดีจริงๆ ป้องกันได้หลายโรคเลย นั่นก็คือบรอกโคลีนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ความดันสูงนะครับ สามารถต้านอนุมูลอิสระได้ ลดไขมันในเส้นเลือด ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ดูแลเรื่องโรคหัวใจด้วยนะครับ บรอกโคลีดีมากๆนะครับ ข้อหกนะครับ สิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณจะยืนยาวขึ้นกว่าคนอื่นเลย นั่นก็คือหาความสุขให้กับตัวเองนะครับ หัวเราะหาความเพลิดเพลินให้กับตัวเองนะครับ จะทำให้คุณมีชีวิตยืนยาว เช่น ดูหนัง ฟังเพลงนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ร้องเพลงจะดีกว่านะครับ ดีกว่าร้องเพลงนั่นก็คือเต้นไปด้วยร้องเพลงไปด้วย รับรองจะทำให้ชีวิตคุณยืนยาวนะครับ ผิวพรรณดี อารมณ์ดี ความจำดีด้วยครับ แล้วก็มาถึงข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้ายนะครับ ง่ายๆ ใครๆก็รู้นะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่น่าดื่มมากที่สุดในโลกนั่นก็คือน้ำเปล่าน้ำสะอาดนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมนิดนึงว่าถ้าเป็นน้ำเปล่าในอุณหภูมิห้องจะดีมากๆเลยนะครับ ก็คือตอนนี้ชั้นบรรยากาศเราอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ก็ให้น้ำน่ะมีอุณหภูมิเท่านั้นนะครับ พยายามเลี่ยงดื่มน้ำเย็นนะครับ โอเคนะครับ เจ็ดข้อเลือกอันที่ดีที่สุดมาให้แล้วนะครับ ข้อมูลน่าแบ่งปันกันมากๆเลยนะครับ แบ่งปันกันด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ